คงวังว่า ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ ### EP ที่ 265 ค่ะ เรื่องราววันนี้เป็นดราม่าที่เหมือนจะจบแล้ว แต่มันก็ยังไม่จบสักทีสำหรับยูทูบเบอร์ขวัญใจสายตื๊ดอย่างคุณแจ็คแป๊บโฮเจ้าของเพลงฮิตอยากโดนช้อนแกง ที่มีคลิปหลุดออกมาเป็นคลิปตอนที่คุณแจ็คเนี่ยปีนขึ้นไปบนโต๊ะของร้านอาหารโอมากาเสะแห่งหนึ่งจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสม ก่อนที่หุ้นส่วนของร้านจะออกมาโพสต์อีกว่าคนที่ดราม่าเนี่ยไม่มีปัญญามากินหรอกอ้าวทำไมคุณพี่ทำอย่างนั้นล่ะคะ แถมมันยังมีดราม่าซ้อนไปในดราม่าของคุณหุ้นส่วนอีก กลายเป็นว่าเหตุการณ์เดียวมีถึง 3 ดราม่าซ้อนเลยทีเดียว แล้วรายละเอียดของเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไง ล่าสุดคุณหุ้นส่วนออกมาแถลงอะไรบ้างก็ไปฟังได้ในแฮชแท็กแจ็คแป๊บโฮค่ะ แนะนำตัวละครก่อนค่ะ คุณแรกคุณหมอสุนิน เป็นทันตแพทย์ที่เราใช้คำว่าโคตรละรวย รวยแบบแนวหน้าของประเทศ นอกจากจะรวยแล้วเนี่ยคุณหมอก็โคตรแนวด้วย คุณหมอเป็นคนที่ชอบการปาร์ตี้เป็นชีวิตจิตใจนะคะ คุณหมอเคยจัดปาร์ตี้หมดไปคืนหนึ่ง 3.6 ล้านบาท ชอบบินไปกินอาหารญี่ปุ่นที่ประเทศญี่ปุ่น 3-4 วันแล้วก็นั่งตั๋วกลับ เป็นหมอฟันที่อารมณ์ดีค่ะ แล้วก็บริจาคช่วยเหลือสังคมมาตลอดอีกเรื่องคือหลายคนอาจจะคุ้นชื่อคุณหมอสุนินช่วงนี้ เพราะว่าคุณหมอคือคุณพ่อของคุณเควินพลที่มีประเด็นเรื่องของการถูกแท็กซี่ฟันค่าโดยสารที่ภูเก็ตอยู่ค่ะ คนต่อมาค่ะ คุณแจ็คแป๊บโฮ คุณแจ็คเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์สายตื๊ดเจ้าของช่องสวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮที่มีผู้ติดตามสูงถึง 3.75 ล้านคนเลยนะ จริงๆอ่ะ channel เนี้ยมันเป็น channel ที่ 2 แล้วนะคะ เพราะว่า channel หลักของคุณแจ็คอะเคยปลิวไปแล้วรอบนึงเขาเป็นคนที่ทำคอนเทนต์มานานแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ตอนที่คุณแจ็คเนี่ยปล่อยเพลงอยากโดนช้อนแกงเพลงแดนซ์สุดฮิตที่มียอดวิวเกือบ 90 ล้านวิวแล้วนะ ส่วนคอนเทนต์ในช่องค่ะ ก็จะเป็นแนวพวกไลฟ์สไตล์แกล้งคนทำอะไรแปลกๆประมาณนั้นค่ะ จุดเริ่มต้นของดราม่าค่ะ คือเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีคนนำคลิปคลิปหนึ่งออกมาปล่อยโดยเนื้อหาในคลิปเนี่ยเป็นภาพของคุณแจ็คแป๊บโฮที่ปีนขึ้นไปบนโต๊ะอาหารในร้านโอมากาเสะแห่งหนึ่งโดยไม่ถอดรองเท้านะคะ และต่อมาเนี่ยคลิปนี้ก็มีเพจดังเพจหนึ่งที่มีผู้ติดตามหลักล้านเนี่ยได้ทำการแชร์คลิปนี้ลงไปในเพจของตัวเอง โดยทางเพจเขามองว่าพฤติกรรมนี้เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่เพราะทุกคนก็รู้กันว่าโต๊ะอาหารมันควรจะเป็นที่ที่สะอาดอะลูกค้าทุกคนก็น่าจะอยากได้รับบริการแล้วก็ประสบการณ์ที่ดีจากร้านอาหารนะ หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโซเชียลมีเดียมันก็กลายเป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากค่ะ โดยประชาชนส่วนใหญ่มองว่ามันเป็นอะไรที่สกปรกแล้วก็ไม่มีมารยาทเอาซะเลย หลายคนก็เลยเริ่มตามไปต่อว่าคุณแจ็คค่ะ จากนั้นในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคุณแจ็คก็ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงในเพจสวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ แต่ว่าในคลิปชี้แจงเนี้ยมันมีคำหยาบเยอะมาก ถ้าใครไม่ชอบฟังก็ฟัง spoil ตรงนี้ได้นะคะ โดยสรุปของเนื้อหาคือ คุณแจ็คเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวมันเริ่มจากวันที่คุณหมอสุนินเหมาร้านอาหารญี่ปุ่นเพื่อฉลองเปิดตัวเพลงใหม่ของตัวเอง คุณแจ็คบอกว่าในงานเนี่ยก็มีคนปีนข้ามกันไปข้ามกันมาเพื่อทำอาหารเยอะแยะมากมายรวมถึงคุณหมอด้วย ตอนแรกตนก็ลังเลอยู่ว่าจะข้ามดีไหมแต่เห็นคนอื่นข้ามก็เลยรู้สึกว่าข้ามได้ ถ้าใครอยู่ในเหตุการณ์จะพบว่าตอนนั้นมีเสียงคนตะโกนยุบอกว่าให้ข้ามเลยปีนโต๊ะไปเลย ปีนโต๊ะเอาฮาซึ่งตอนแรกคุณแจ็คได้ปฏิเสธไปแล้ว แต่หลังจากโดนชงมาเข้มมากๆ คุณแจ็คก็เลยตัดสินใจปีนโต๊ะขึ้นไป ส่วนภาพคลิปที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่คนในงานถ่ายกันเองแต่มีผู้ไม่หวังดีตัดเอาตอนเฉพาะที่คุณแจ็คอะขึ้นไปปีนโต๊ะเท่านั้นคุณแจ็คบอกว่าถ้าแน่จริงทำไมไม่เอามาลงทั้งคลิปล่ะส่วนคนที่โลกสวยบอกว่าตนมารยาทไม่ดีเสียมารยาทกับลูกค้าท่านอื่นก็ให้แหกตาดูด้วยว่าทั้งหมดทุกคนที่มารู้จักกันหมดคนไทยเราจะชอบนั่งจับผิดคนอื่นชอบคิดแง่ลบเพราะแบบนี้ประเทศเลยไม่เจริญถ้าเป็นอเมริกาการสวมรองเท้าไปในบ้านมันผิดหรือเปล่าแล้วทำไมคนไทยสวมไม่ได้ทำไมจะเอาเท้าขึ้นโต๊ะไม่ได้คนที่ด่าตนเคยทำความดีบ้างไหมเคยบริจาคเคยช่วยเหลือสังคมบ้างไหมส่วนใครที่เป็น FC ตนฝากไปคอมเมนต์หน่อยว่ามุมดีๆตนก็มีเหมือนกันใครที่เป็น FC ตนจะรู้ว่าตนเป็นคนยังไงส่วนพวกโลกสวยก็ปล่อยให้เขาดิ้นตายไปแถมยังมีการย้ำอีกด้วยนะคะว่าคุณหมอสุนินเนี่ยก็ขึ้นโต๊ะเหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าคุณหมอจะกล้าออกมายอมรับหรือเปล่านะและใต้ไลฟ์นี้ก็มี FC ของคุณแจ็คมาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามค่ะส่วนเพจที่แชร์คลิปดังกล่าวไปก็ได้รับการติดต่อจากแฟนคุณแจ็คนะคะที่แสดงความไม่พอใจที่ทางเพจเนี่ยแชร์คลิปโดยที่ไม่สอบถามคุณแจ็คก่อนว่าเรื่องราวความเป็นมามันเป็นยังไงมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าและมองว่าทางเพจเนี่ยจงใจเกาะกระแสคุณแจ็คดังนะหลังจากนั้นค่ะเรื่องนี้ก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลมีเดียแบบใหญ่โตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่คุณแจ็คไปปีนโต๊ะเองก็ตามหรือว่าเรื่องคลิปที่คุณแจ็คออกมาแถลงเองคือหลายคนบอกว่าตรรกะในคำชี้แจงของคุณแจ็คมันใช้บ่ได้เลยอ่ะการที่คุณเคยบริจาคหรือช่วยเหลือสังคมอะไรใดๆมันไม่ได้แปลว่าคุณสามารถทำเรื่องเสียมารยาทได้เรื่องคนอเมริกาใส่รองเท้าเข้าบ้านแล้วยังไงต่อเขาก็ไม่ได้ใส่ปีนโต๊ะอาหารนี่แล้วสิ่งนี้ก็ไม่ใช่การโลกสวยแต่ว่ามันเป็นมารยาทพื้นฐานการอยากได้ความสะอาดบนโต๊ะอาหารนี่มันเป็นการโลกสวยตรงไหนคนที่เข้าไปกินใครเขาจะอยากสัมผัสขี้ตีนคนอื่นแล้วการที่ประเทศไม่เจริญนะมันเป็นเพราะนายกหรือเปล่าอันสุดท้ายนี่ชาวเน็ตไม่ได้พูดนะคะเราพูดเองสุดท้ายค่ะชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็ลงความเห็นไปในทางเดียวกันว่าคนเราเวลาทำผิดอ่ะก็แค่ขอโทษไม่ใช่แถจากนั้นหลายคนก็ตามไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความเป็นยูทูบเบอร์ของคุณแจ็คในเรื่องอื่นๆค่ะเช่นว่าคุณแจ็คเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ไม่เหมาะสมกับเยาวชนโดยเฉพาะพฤติกรรมการใช้คำหยาบตลอดเวลาการกระทำต่างๆในที่สาธารณะรวมถึงมีการยกตัวอย่างคลิปวิดีโอบางคลิปที่ไม่โอเคนะคะอย่างเช่นคลิปที่คุณแจ็คอะยกวงโยธวาทิตไปที่สถานที่ที่เขาจับใบดำใบแดงทหารกันแล้วพอมีคนจับได้ใบแดงคุณแจ็คก็จะสั่งให้วงโยธวาทิตเนี่ยเล่นเพลงซึ่งมันเป็นเพลงที่มีจังหวะค่อนข้างจะแบบไปทางสนุกสนานน่ะหลายคนก็มองว่าเฮ้ยคนที่จับได้ใบแดงอ่ะมันก็สูญเสียอะไรหลายๆอย่างในชีวิตอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นเวลาหน้าที่การงานคุณแจ็คทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรอ่ะมันเหมือนเป็นการไปซ้ำเติมเขาส่วนคุณแจ็คบอกว่าเป็นการเล่นเพลงปลอบใจให้นะคะเรื่องดราม่าของคุณแจ็คก็ประมาณนี้ค่ะและนี่ก็คือออฟตัสแว่นกรองแสงสีฟ้าแว่นที่จะช่วยลดอาการตาเมื่อยตาล้าจากการใช้หน้าจอเป็นเวลานานได้ซึ่งตอนนี้ออฟตัสก็มีหน้าร้านแล้วอยู่ที่สยามสแควร์ซอย 5 สามารถแวะไปตัดแว่นกันได้นะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะของดีอยากบอกเฉยๆต่อมาดราม่าที่2ค่ะหลังจากเกิดดราม่าในสักพักเนี่ยทางเพจที่เป็นร้านโอมากาเสะเขาก็ได้มีการออกมาโพสต์ชี้แจงนะคะโดยโพสต์แรกบอกว่าจากดราม่าที่เกิดขึ้นทางผู้บริหารไม่ได้นิ่งนอนใจ ขอเป็นตัวแทนในการขอโทษลูกค้าทุกคนและขอยืนยันว่าตั้งแต่เปิดร้านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลยแม้แต่ครั้งเดียว เราเข้าใจในวัฒนธรรมไทยและญี่ปุ่นดีว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องที่จะปีนโต๊ะที่ใช้รับประทานอาหาร และวันนี้บอร์ดประชุมได้ลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าจะทำการปิดร้านเพื่อทำการเปลี่ยนบาร์ไม้ใหม่ และจะมีการเข้าปราบปรามอย่างเด็ดขาดไม่ให้ลูกค้าท่านใดทำแบบนี้อีกในอนาคตขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก็ถือว่ามาแถลงค่อนข้างช้าแต่ก็มานะ เรื่องมันก็ไม่ควรจะมีดราม่าอะไรต่อค่ะ จนกระทั่งมีคุณหุ้นส่วนคนหนึ่งของร้านเนี่ยได้ทำการแชร์โพสต์เนี้ยใน Facebook ของตัวเองพร้อมกับแคปชั่นว่าทัวร์อย่าลงเยอะค่าตอบไม่ทัน แล้วก็ได้มีการ reply หนึ่งในคอมเมนต์ที่อยู่ข้างใต้โพสต์ของตัวเองนะคะ บอกว่าคนที่ติไม่มีเงินมากินครับ ได้แต่กดคีย์บอร์ดอยู่บ้าน ตอนนี้ลูกค้าจองเต็มเลยครับ คนเราจะราดน้ำมันใส่ดราม่าร้านตัวเองทำไมกันนะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ มันเป็นโพสต์ที่เปิดสาธารณะด้วย ก็เดาไม่ยากเนาะว่าจะเจอคอมเมนต์แบบไหน และดราม่าเรื่องที่ 3 ค่ะ มันก็ยังไม่จบ เกิดจากคุณหุ้นส่วนคนเดียวกันเนี่ยแหละ คือหลังจากที่เขาออกมาสุมไฟให้ดราม่าร้านตัวเองแล้วอ่ะ คุณหุ้นส่วนก็โดนคนไปไล่ตามสาบเหมือนที่คุณแจ็คโดนค่ะ แล้วมันก็ยังไม่จบ เพราะว่าแฟนเก่าของคุณหุ้นส่วนคนนี้เขาได้มีการมาเม้นในคลิปที่คุณแจ็คปีนขึ้นไปบนโต๊ะอาหารที่ถูกแชร์ในเพจดังนะคะ บอกว่าตนเนี่ยเป็นแฟนเก่าของคุณหุ้นส่วนคนนี้ โดยถูกยืมเงินประมาณ 2.4 ล้านบาทไปนานกว่า 2 ปีแล้ว แต่ยังไม่ได้รับเงินคืนเลย ก่อนที่จะไปโพสต์เหยียดคนอื่นตัวเองคืนเงินก่อนไหมล่ะ โดยฝ่ายหญิงบอกว่าเงินดังกล่าวเนี่ยมีการเอาไปลงกับร้านโอมากาเสะที่ว่าเนี่ยแหละ ที่ผ่านมาฝ่ายชายทยอยคืนแค่บางส่วน และมีการหักเงินเล็กๆน้อยๆจากของขวัญที่ซื้อให้ฝ่ายหญิง อันนี้ฝ่ายหญิงมีหลักฐานเป็นแชทด้วยนะคะ คือฝ่ายชายบอกว่าตอนแรกอะกะจะซื้อพวกนาฬิกาพวกแหวนซื้อให้ด้วยความรัก แต่พอมารู้ความจริงบางอย่าง ก็เลยขอเอาค่าของขวัญที่เคยซื้อให้ไปเนี่ยมาหักลบกบหนี้กัน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าความจริงที่ว่านั้นคืออะไรนะคะ มันอาจจะรุนแรงมากก็ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าเพิ่งไปจัดฝ่ายชายขนาดนั้นนะ นอกจากนี้ค่ะเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมยังได้มีการประกาศว่าจะขอเข้าไปตรวจสอบเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นดังกล่าว แล้วก็ตรวจสอบด้วยว่ารายงานการเสียภาษีของร้านถูกต้องไหม โอ้โห สเกลความเสียหายใหญ่โตไปอีก และสุดท้ายค่ะ ล่าสุดวันนี้ทางร้านก็ได้มีการออกมาไลฟ์ชี้แจงเรื่องทั้งหมดพร้อมกับหุ้นส่วนคนดังกล่าวที่เป็นคนสุมไฟดราม่าให้ร้านตัวเองแล้วนะ โดยบอกว่าเรื่องนี้ทางร้านไม่ขอโทษใครไม่มีใครผิดใครถูก มันขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน ถือว่าครั้งนี้ร้านขอเป็นตัวแทนของทุกคนออกมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสาเหตุที่ออกมาขอโทษช้าเป็นเพราะว่าพวกตนดูแลกันหลายธุรกิจ ด้านคุณหุ้นส่วนค่ะบอกว่าขอโทษกับเรื่องที่ตัวเองใช้คำไม่เหมาะสมกับสถานการณ์นั้น ยืนยันว่าไม่เคยมีความคิดเรื่องการเหยียดหยามลูกค้าหรือไม่ให้เกียรติลูกค้าเลย ตอนที่โพสต์ไปเป็นแค่อารมณ์น้อยใจเท่านั้น และตั้งใจจะคอมเมนต์คุยกับพี่ที่สนิท แต่เพราะตนทำไปโดยไม่ได้คิดตอนนี้ถึงต้องมานั่งขอโทษทุกคนอยู่ ส่วนเรื่องประเด็นแฟนเก่าตามทวงหนี้คุณหุ้นส่วนชี้แจงว่าฝ่ายหญิงเคยเข้ามาช่วย support เรื่องเงินจริง แต่ตนก็ไปเปิดธุรกิจต่างๆในภาคใต้ให้ฝ่ายหญิงเช่นกันไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านชาบู ซึ่งเงินที่ใช้เปิดร้านก็เป็นเงินส่วนตัวของตน สรุปได้ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างติดหนี้ซึ่งกันและกันและตอนนี้อยู่ในระหว่างที่เคลียร์หนี้กันอยู่ สุดท้ายค่ะ คุณหุ้นส่วนยืนยันว่าไม่เคยมีการดูถูกลูกค้าอยู่ในหัวเลย การดูถูกลูกค้าเป็นสิ่งที่ตนไม่เคยจะทำและไม่คิดจะทำตนปลูกฝังพนักงานเสมอว่าคนที่จ่ายเงินเดือนของพวกเขาคือลูกค้าไม่ใช่ตน และตอนนี้เพจของร้านก็จำนวนดาวลดมาเหลือ 1.5 ดาวแล้วนะ อ่ะก็คิดว่าดราม่าเรื่องนี้ก็น่าจะจบบริบูรณ์กันตรงนี้นะคะ ยาวนานเหลือเกิน เราคิดว่าถ้าให้พูดถึงในมุมของความสะอาดจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีปัญหาเรื่องของความสะอาดหรอก เพราะเวลาเขาเช็ดโต๊ะเขาก็ฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์อะไรเรียบร้อยดีอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าภาพลักษณ์ของร้านอาหารอ่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรายอมจ่ายเงินซื้อไง เพราะโอมากาเสะมันไม่ใช่ร้านที่ขายแค่อาหารค่ะ แต่มันเป็นร้านที่ขายประสบการณ์ในการกินให้กับลูกค้า ดังนั้นการที่ร้านมีภาพลักษณ์ว่าเคยมีคนไปปีนโต๊ะออกมาแบบเนี้ยเราว่ามันกระทบมากเลยนะ เหมือนแบบเราฉันจะไว้ใจได้ยังไงอีกว่าโต๊ะที่ฉันกำลังนั่งกินอยู่ตรงเนี้ยก่อนหน้านี้เคยมีคนขึ้นมาปีนโต๊ะโดยไม่ถอดรองเท้าหรือเปล่า ฉันจะได้กินขี้ตีนใครหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับดราม่าวันนี้แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกับดราม่าที่เกิดขึ้นบ้างคะ มองว่าสิ่งที่คุณแจ็คทำมันเสียมารยาทจริง ๆ สิ่งที่เขาออกมาแถลงก็ไม่โอเคเลย หรือมองว่าเออจริง ๆ แค่เรื่องการไปเหยียบบนโต๊ะอาหารมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นปะคนไทยแบบเยอะไปเองแค่นั้นหรือเปล่า ใครคิดยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างนี้นะคะ และเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปแฮชแท็กแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าありがとうございます。